สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาดูเลื่อยกันนะครับ นี่ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ อันนี้เป็นเลื่อย อันนี้เป็นของเพื่อนข้างบ้านนะครับผม เขาเอามาให้ดูครับ เพื่อนแจ้งมาว่าอาการก็คือใช้ไปสักพักเนี่ย อยู่ๆมันก็เร่งไม่ขึ้นอย่างเงี้ย พอเร่งไม่ขึ้นเสร็จแล้วก็เอาไปจูน จูนไปจูนมาสตาร์ทไม่ติด ก็เลยเอามาให้ผมดู เดี๋ยวผมก็จะช่วยดูให้นะครับ ว่าต้องทำอะไรก่อน เช็คยังไงบ้าง เป็นเบื้องต้นนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเป่าก่อน เป่าฝุ่นก่อน แล้วก็ดู ตรวจดูน้ำมันก่อน เห็นไหม เห็นครับ มันมีนะครับ ลองสตาร์ทดูก่อนนะทุกคน เห็นปะเนี่ย มันมีอาการเร่งไม่ขึ้นจริงๆด้วยครับทุกคน มันเร่งไม่ขึ้น มันเหมือนน้ำมันหนาครับ เอ๊ะ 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 ทำยังไงต่อ ลองหมุนเข็มน้ำมันเข้าหน่อยนึง หมุนด้านโล หมุนด้านโลเข้าไปหน่อยนึง สตาร์ทดูไหม ด้านโลเอาเข้าอีกนิดนึง อาการมันแปลกๆก็ไม่เคยเจอครับ ด้านโลเข้าอีกนิดนึง เอ็มเป็นยังไง เร่งมันเหมือนน้ำมันเข้าเยอะเกินอ่ะเราต้องเอาไฮ หมุนด้านไฮเข้าอีกนิดนึง ลดน้ำมัน เกิดอะไรขึ้น มันแปลกดีครับ อาการเร่งไม่ขึ้นครับมันเหมือน น้ำมันหนาครับผมหมุนเข็มปรับยังไงก็ อาการเหมือนเดิมเลย ถ้าเป็น แบบนี้เดี๋ยว เราจะลองแกะอันนี้ดูก่อนแกะดู หัวเทียนก่อนนะครับ อาการมันจะคล้ายๆรถมอเตอร์ไซค์2จังหวะ ที่ผมเคยเจอนะ ถ้าหัวเทียนมันเสียเนี่ยมันจะเร่งไม่ขึ้น ต้องดูก่อน เพราะว่าเครื่องใหม่เนี่ยมันคาบูมันจะพังเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะผมว่านะ เดี๋ยวลองแกะอันนี้ก่อน หาเจอแล้วนี่ มันเหมือนน้ำมันมันหนาเนาะ หนาเกิน เกิดอะไรขึ้นอะ แปลกๆกันเนี่ย อันนี้แกะมาจากอีกเครื่องนึง เดี๋ยวลองดูก่อน ตอนนี้เราเอาหัวเทียนของเครื่องเก่ามาลอง ดูนะครับ เป็นยังไง ยังครับ ยังเร่งไม่ขึ้นครับ มันวืดวืดวืดยังไงแปลกๆครับผม ถอยตัวเอสออกหน่อยนึง ถอยแยกกับเดิมมาเข้าไป เอ๊ะ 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 มันเป็นอะไร เดี๋ยวจูนไม่ลง หลังจากที่เปลี่ยนหัวเทียนไปเสร็จแล้ว พยายามจูนไม่ได้ครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าจะเป็นที่หัวเทียนละ เพราะว่าเอาหัวเทียนอันเก่าของตัวเนี้ย เอาใส่อีกเครื่องหนึ่งปกติ งั้นก็ตัดเรื่องหัวเทียนออกไป มาโฟกัสเรื่องนี่ดีกว่า เรื่องน้ำมันอากาศดีกว่า อันนี้แหละ คาบูตัวนี้แหละ ต้องมีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูไปทีละ ขั้นตอน โอเคครับ หลังจากที่ผมงมโข่งอยู่ตั้งนาน สรุปว่า ผมจะสรุปให้ฟังแล้วนะครับ สรุปว่า หัวเทียนปกติ หัวเทียนปกตินะ แต่ที่ปกติก็คือลูกค้าไปจูนมาอย่างเงี้ย เข็มตัวเนี้ยเป็นเข็มอากาศใช่ไหม มันคือจุดเดียวกับไอตัวนี้นี่ มันคือเปิดอากาศอย่างนี้ ซึ่งเราจะจูนพร้อมกับเข็มตัว L นี่นะฮะ เข็มตัว L กับอากาศจะจูนในรอบเดินเบา ตั้งคู่กัน ลานี้ เข็มตัวรอบสูง นะครับ จะจูน ตอนรอบสูงสูง แต่ก็มีผลกับ ตัวแรกเหมือนกันนะครับนี่ มันจะมีผลด้วย ตัวสูงเนี่ยมันจะมีผลกับตัว L เนี่ย นิดหน่อย คืออย่างนี้ลูกค้ามันเอาไปจูนมานะไม่ใช่ลูกค้าเพื่อนข้างบ้าน แก คลายเยอะเกินไป แกคลายตัวนี้เยอะเกินไป ทำให้มันเร่งไม่ขึ้น ที่แรกผมก็สงสัยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนเข้านะหมุนตามเข็ม หมุนไปเรื่อยๆปรากฏว่าโอเคกลับมาเป็นปกติ นี่แหละก็ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็จะทำการประกอบแล้วก็ จูนละเอียดอีกทีหนึ่ง ก็จบแล้วครับ ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจูนละเอียด เรียบร้อยครับ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมทุกคนสวัสดีครับ